มาค่ะ มาทำเมนูทานเย็นค่ะ วันนี้เราก็จะได้ทำเมนูต้มไก่นะคะ วันนี้เราได้ต้มไก่ชิ้นนะคะ สั่งเขาหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ไม่ต้องหั่น เดี๋ยวเราเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะ ก็มีเครื่องต้มยำนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดเดี๋ยวเราหั่นเป็นแว่นเล็กๆเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือทอดปลาทูค่ะ รัดได้เขียงมาใหม่นะคะ เขียงใช้งานได้2ด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งเป็นสแตนเลสอีกด้านหนึ่งเป็นอะคริลิกนะคะ ใครสนใจตามลิงก์ที่ แม่รัดปักไว้เลยนะคะไว้หันกลับมาดูแม่แมวนะคะ
ทอดปลาทู
นางก็นอนสบายใจเฉิมเลยค่ะ ท้องก็เริ่มโตนะคะปลาทูทอดกรอบมากไม่กรอบมากก็แล้วแต่แต่ละท่านชอบทานนะคะ ส่วนแม่รัดเองก็เอาพอสุกก็พอค่ะ แต่ถ้ากรอบมากมันแข็งเนาะเราทานยาก นี่แหละค่ะไก่ที่เป็นชิ้นที่เราสั่งเขาหั่นเรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างทำความสะอาดเดี๋ยวรอต้มอย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องมาหั่น เครื่องปรุงต้มยำก็ไม่มีอะไรนะ คนอก้อนเดียวจบนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็เพิ่มผงนัวนิดนึงค่ะ ก็คือชูรสนะคะเพื่อเพิ่มความนัวให้กับต้มยำไก่เรานะคะ น้ำเดือดแล้วก็เทไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้ค่ะมะขามก็ใส่มะขามเปียกลงไปได้นะคะ
ถ้ามีมะขาม
เพื่อเพิ่มรสชาติให้เปรี้ยวนะคะ แต่ของรัฐเองอาจจะใส่มะนาวตอนสุกตอนที่เราอยู่ในถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วก็ค่อยบีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็โขลกพริกใส่เพื่อเพิ่มรสชาติให้เผ็ดรสจัดจ้านนิดนึงนะคะปลาทูแม่รัฐซื้อมาเข่งละ 25 บาทนะคะ ตัวเล็กค่ะ ต้มยำไก่ของเราหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้ม เดือดสักพักหนึ่งเดี๋ยวเอามะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยใบโหระพาเราก็พึ่งใบบุญเพื่อนบ้านอีกแล้วค่ะ ไปเก็บยอดใบโหระพาเพื่อจะมาใส่ต้มยำไก่นะคะ กึ่งทำคล้ายๆต้มแซ่บนะคะ รัฐเองจะใส่ใบโหระพา สรุปก็ไปเอาของเพื่อนบ้านได้แล้วก็วิ่งเข้าบ้านเลยค่ะ
ค่ะเหมือน
ได้ยอดใบโหระพามาก็มาล้างทำความสะอาด พร้อมผักชีนะคะ เดี๋ยวเราหั่นรวมกันเพื่อจะใส่ต้มยำไก่เรานะคะ เพื่อความหอมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ บวดมันนะคะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทีนี้เราก็จะมาต้มน้ำกะทินะคะ หั่นเป็นแว่นเล็กๆตามใจชอบนะคะ แต่ของรัฐเองไม่ได้แว่นเล็กนะคะ แว่นเริ่มเลยค่ะ ก็น้ำกะทิแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลหล่อฮังก๊วยเข้าไปนะคะ เพื่อความหวานแล้วก็ตัดเค็มนิดนึงพอน้ำเดือดน้ำกะทิเดือดเดี๋ยวเราเทมันลงไปนะคะ พร้อมใบเตย ทิ้งไว้ให้เดือดสักพักหนึ่งพอน้ำตาลละลายก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ บวดมันนะคะ ของรัฐเองอ่ะมันนำไปนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วก็มาหั่นเป็นแว่นเพื่อจะง่ายในการทำนะคะ แล้วก็สุกไวด้วยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ต้มยำไก่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสิร์ฟร้อนๆนะคะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ โอเคค่ะ เมนูวันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ